ไปดูการลงพื้นที่ตรวจสอบโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนะคะ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
หลายครอบครัวเลยทีเดียวนะคะ ที่เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ค่ะ พันตำรวจเอกเอกกฤษวิริยภาพรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาพร้อมเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่ ตรวจสอบบ้านที่เข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จนถึงวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ โดยทางจังหวัดสงขลามีประชาชนเข้าร่วมโครงการจำนวน แปดสิบ หลังค่ะ และที่สถานีตำรวจภูธรเมืองหาดใหญ่จำนวน ยี่สิบสอง หลังโดยในปีนี้นะคะ ตำรวจได้มีการนำเทคโนโลยีเป็นแอปพลิเคชัน ไลน์ ค่ะ มาให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ใช้ เพื่อความสะดวกในการติดต่อกับเจ้าของบ้าน เพื่อที่จะแจ้งข่าวสารต่างๆนะคะ รวมถึง คิว อาร์ คิว อาร์ Code ไลน์ ค่ะ ที่ระบุว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปตรวจสอบอยู่ทุกวัน
ค่ะ
เพื่อที่จะให้ประชาชนอุ่นใจ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยทรัพย์สินให้กับประชาชนด้วยซึ่งมีประชาชนนะคะ ที่เดินทางกลับบ้านบางส่วนค่ะ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังไปดูแลแล้วก็ตรวจตราในเรื่องของทรัพย์สินค่ะ
ค่ะ
ว่ามีของอะไรสูญหายไปบ้าง แล้วก็มีประชาชนที่เข้าร่วมโครงการนะคะ ที่ยังเดินทางยังไม่ถึงบ้านนะคะ
อืม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังดูแล จนกว่าเจ้าของบ้านจะเดินทางกลับมาครบทุกหลังค่ะ เพื่อที่จะให้ประชาชนอุ่นใจนั่นเองค่ะ
อ่า ประชาชนในช่วงเทศกาลแบบนี้นะคะ ก็ไปท่องเที่ยวกันได้อย่างสบายอกสบายใจทีเดียวละค่ะ ฝากบ้านไว้กับตำรวจแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีวิวัฒนาการของการใช้
ในเรื่องของเทคโนโลยี
อ่า แอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะมาในการตรวจสอบด้วย
อืม เพื่อที่จะทำให้ง่ายต่อการส่งข้อมูลข่าวสารไปยังเจ้าของบ้านนั่นเองค่ะ
เจ้าของบ้านก็แหมหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คกันเลยทีเดียว
อ่ะสะดวกสบายเลยนะคะ
สะดวกสบายนะคะ ก็ท่องเที่ยวกันได้อย่างมีความสุขค่ะ ดิฉันเคยไปถามว่า เอ๊ะถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาล
ค่ะ
ฝากได้ไหม
อ่ะ
ฝากได้
ฝากได้ใช่ไหมคะอ่า
ฝากได้เหมือนกันอ่า ไปที่สถานีตำรวจใกล้บ้านก็แล้วกันอ่าค่ะ
ก็ไปแจ้งได้เลย